โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และวันนี้ก็มาอยู่กันใน map The Forge กันนะครับผม ในวันนี้พี่สิบจะมาทำการทดลองนะครับผมว่าถ้าหากเราใช้ชิ้นส่วนนะครับผมแร่ Eye ore นะครับผมนี่ที่มีคุณสมบัติบวก damage 15% และลดเลือด 10% นะครับมาทำการ craft ชุดที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันนะครับผมและมันจะได้ damage 15% ไอ้ damage ตัวเนี้ยครับมันจะ stack กันหรือเปล่านะครับผมถ้าหากเราใส่ทั้งดาบ ทั้งชุดเกราะทั้งอาวุธ ทั้งรองเท้า ทั้งเสื้อทั้งหมวกอะไรก็ตามแต่นะครับผมถ้าใครอยากรู้นะครับผมเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยนะครับ
และก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง 10 บาทเกมมิ่งด้วยนะครับ
โอเค ซึ่งณตอนนี้นะครับผมพี่สิบได้ไปทำการ craft หรือว่าตีดาบคู่ใจที่ไม่มี buff มาแล้วนะครับผมนี่ก็คือชิ้นนี้ครับผมเป็นในส่วนของตัวดาบใหญ่นะครับผมจากแร่ mithril นะครับ damage อยู่ที่ 123.83 นะครับไม่มี buff ไม่มี cri ไม่มีบวก damage อะไรแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมสุดสวยสุดเท่ครับผมใช้แร่ mithril มา craft ดาบไม่คิดว่ามันจะสวยงามขนาดนี้โอ้โหแต่ด้ามจับทำไมมันบวมขนาดนี้ครับเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะไปทดลอง damage กันก่อนเลยนะครับผมแล้วมาดูว่า damage ต้นนะครับที่พี่สิบจะทำการตีมอนนะว่ามันจะเข้าเท่าไหร่ครับผมทุกคนช่วยกันดูด้วยนะเพราะว่าในส่วนของตัวหนังสือครับผมที่เป็น damage มันค่อนข้างเล็กๆนะครับผมพี่สิบขอจุดตะเกียงนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่ามันมืดมองไม่เห็นโอเคเปิดตะเกียงเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเราจะไปทำการฟาด Skeleton Rogue กันก่อนเลยนะครับโอเคหวด เปี้ยง damage อยู่ที่ 123.28 นะครับผมอันนี้ก็ 123.83 ใช่ไหม83ป่าวะหรือ 28 123 เท่าไหร่มองไม่ทันนะทุกคนSkeleton Rogue หนึ่งอุ้ยอุ้ย 123.83 โอเค 123.83 เท่ากับ damage ต้นของเราเลยนะครับทุกคนอันนี้นะเดี๋ยวพี่สิบจะลองโจมตีหนักนะครับผมการโจมตีหนักก็คือนี่ครับมันจะเป็นการโจมตีลักษณะแบบนี้ครับ นี่มันจะรุนแรงกว่าแต่ว่ามันจะช้ากว่านั่นเองครับผม damage อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เปี้ยง 185.75 นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองดูอีกทีนึง เปี้ยง 185.75 นะครับนอกจาก Skeleton Rogue แล้วเดี๋ยวพี่สิบขอไปดูมอนอื่นๆนะครับผมว่า damage มันจะเท่ากันหรือเปล่าหรือว่าไอ้ค่ามอนแต่ละตัวมันมีค่าพลังป้องกันที่สูงกว่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะเอาเป็นตัวระเบิดแล้วกันนะครับ123.83 เท่ากันเลยครับทุกคนพี่สิบขอลองไปดูมอนตัวข้างล่างดูนะครับเอาเป็นตัวไหนดีไอ้ตัวนี้แล้วกันนะ นี่ไอ้ตัวเคียวแล้วกันนะครับ อู้ตาย <laughs> ลืมใส่ชุดเกราะพี่สิบไม่ได้ชุดเกราะโดนมันตีชุดเดียวตายเลยโอ้โหเดี๋ยวไปเอาหาตัวอื่นแทนก็ได้ อ่ะเมื่อกี้เราโจมตีเบาใส่ในส่วนของตัวระเบิดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่สิบจะทำการโจมตีหนักใส่เขานะครับ เปี้ยงร้อยเท่าไหร่ดูไม่ทันอ่ะ อันนี้เท่าไหร่นะตอนแรกมันเท่าไหร่180กว่าปะ185นะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่สิบจะไล่ตีไปทีละตัวเลยนะครับซึ่งข้างล่างมันจะมีตัวนี่ไงไอตัวที่ถือขวานนี่อยู่นะครับ เรามาดู damage ต้นก่อนนะครับผมว่าเท่าไหร่ครับ ไม่โดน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 โอ้ยหลบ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  โอ้ยหลบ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  ตั้งหลักตั้งหลัก ตั้งหลักตั้งหลักก่อน 123.83 เท่ากันครับทุกคนแสดงว่ามอนมันอาจจะไม่มีค่า def นะ พี่สิบว่านะเพราะว่า damage มันเท่ากับ damage ของดาบเราเลยครับ damage ของดาบเราเลยเมื่อกี้เท่าไหร่นะพี่สิบดูไม่ทันเดี๋ยวก็ซูมให้ดูแล้วกันนะครับผม มาหลังจากที่เราทดลอง damage การโจมตีกายภาพพื้นฐานแบบไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันเสร็จแล้วนะครับพี่สิบจะลองใส่ทีละชิ้นนะซึ่งชิ้นแรกที่สิบจะใส่นะครับผมนี่ครับขอเป็นหมวกละกันนะครับหมวกมันจะบวก damage increase นะครับผม damage กายภาพนะครับ 15% พี่สิบใส่นะครับตอนแรกมัน123ใช่ไหมมันเท่ากับ damage ของอาวุธเลยก็คือ 123.83 นะครับเรามาดูตอนนี้นะ damage จะเท่าไหร่นะครับ142ครับประมาณ142กว่าๆนะพี่สิบ test ดูอีกทีนึงว่ามันทุกรอบหรือเปล่า122.41 นะครับและถ้าหากเราโจมตีหนักครับ ขึ้นไปเป็น213ครับทุกคนซึ่งพี่สิบคิดว่ามอนทุกตัวก็น่าจะ test ได้งั้นพี่สิบจะ test เป็นไอ้พวกนี้กระดูกไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ชุดป้องกันมันอาจจะโดนโจมตีตายง่ายทำให้ test ไม่สะดวกนะครับผมอีกทีนึง 142.41 นะครับผมโจมตีหนัก200กว่า213นะครับโอเค มาเรามาลุ้นกันครับถ้าหากพี่สิบใส่ในส่วนของตัวชุดเกราะที่เป็นชุดเกราะ บวก damage 15% แบบเนี้ยอีก1ชิ้นครับ มันจะบวกเพิ่มไปอีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะไม่เพิ่มแล้วนะครับถ้ามันไม่เพิ่มแล้วแสดงว่ามันทับกันนะครับแต่ถ้ามันเพิ่มแสดงว่าเราสามารถใช้ในส่วนของตัวแร่ Eye ore นะครับผมทำการ craft ชุด damage สาย damage ได้นั่นเองนะครับโอเค เปี้ยงครับเอ้ย160ว่ะทุกคนเพิ่ม ใช่ไหม นี่ครับ160เดี๋ยวพี่สิบจะลองโจมตีหนักดูนะครับ เปี้ยงเป็น241ครับผมการทดลองเดี๋ยวเราลองดูนะลองดูทีนึงนะยังไม่ชัวร์นะครับเราใส่ไปให้ครบ3ชิ้นเลยซึ่งตอนนี้พี่สิบขาดกางเกงนะครับบวก damage อีก 15% มาดูกันนะครับผมว่าจะโจมตีเท่าไหร่ สองเอ้ยเท่าไหร่อ่ะไม่เพิ่มเหรอ160เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวกันนะ จำไม่ได้ว่ะไอ้ก่อนหน้านี้มันเท่าไหร่นะ อันนี้160ใช่ไหมครับอ๋อพี่สิบยังไม่ใส่โอเคตกใจคิดว่ามันเท่าเดิม โอเค ยังไม่ใส่กางเกงครับ นึกว่าใส่กางเกงไปแล้วก็งงทำไมมันเท่าเดิม ถ้าเท่าเดิมแสดงว่ามัน stack ได้แค่สูงสุด 30% แต่ว่ามาลุ้น179 ครับทุกคนแสดงว่าเราสามารถสวมใส่อุปกรณ์ไอ้ตัวเนี้ยเพิ่มได้ โอเค 179 ครับ มาพี่สิบจะลองเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นโจมตีหนักนะครับ อันนี้มอนคนละตัวนะ โอเค 79 เท่ากันครับผม นี่โจมตีหนัก เปี้ยงเป็น 269 ครับอย่างเอา เปี้ยงเปี้ยง เพราะฉะนั้นนะครับผมการพิสูจน์ ในส่วนของตัว buff Eye ore นะครับที่เพิ่ม damage 15% นะครับผมก็สามารถ stack กันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่สิบจะไป test ในส่วนของตัวเกราะสะท้อนกันต่อนะครับผมที่ทำจากแร่ยูเรเนียมนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับผมพี่สิบก็ขอฝากดีดีบริการรับฟาร์มและรับกด game pass map ต่างๆนะครับผมแถมยังมีไก่เผา Angel Demon ของ map The Forge ด้วยนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่สามารถปล่อยบอท AFK ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตนะครับผมหรือไม่มีโทรศัพท์ไม่มีมือถือนะครับผมก็สามารถปล่อยบอทได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยพี่สิบจะทำการถอดชุดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมซึ่งพี่สิบจะต้องทำการ craft ในส่วนของตัวชุดต่างๆก่อนนะครับมาเดี๋ยวพี่สิบขออนุญาตทำการ craft แบบเซตสะท้อนแบบก็คือมียูเรเนียมทุกอันนะไม่ว่าจะเป็นยูเรเนียมหมวกกางเกงเสื้อนะครับผมพวกนี้นะแล้วก็แบบใช้ยูเรเนียมแค่อันเดียวนะครับ ซึ่งพี่สิบขออนุญาตทำการวิจัยนิดนึงครับเราทำการ craft หมวก ยูเรเนียม mithril แล้วก็ obsidian นะครับนี่ทำการ craft หมวกเป็นหมวกเซตนี้ก่อนเลยนะครับ โอเคพี่สิบจะทำการ craft แล้วมันก็หลุด rate จริงด้วยครับทุกคนได้เป็นหมวกมานะครับ 1 2 3 4 5 6 7นะครับผม ตอนนี้พี่สิบได้หมวกแล้วนะครับพี่สิบจะทำการ craft พวกชุดกันต่อเลยนะครับ นี่ปึ๊บอันนี้จะเป็นโอกาสได้กางเกงนะครับผมอยู่ที่51โอกาสได้เสื้ออยู่ที่41นะครับซึ่งเมื่อกี้พี่สิบทำการ craft ได้ 8% มาเป็นหมวกอะคิดว่าดวงดีวะล่ะ <laughs> โอเคตอนนี้น่าจะได้เป็นเสื้อนะครับผม ทีนี้เราก็เหลือแค่กางเกงแล้วนะครับพี่สิบขอทำการ craft ไปก่อนนะ1 2 3 4 5 6ทุบไปเรื่อยๆนะครับ ชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือกางเกงนะครับผมกางเกงพี่สิบขออนุญาตทำการครับให้อัตราการออกมันเยอะที่สุดนะครับ 67% นะครับทุกคน โอเคครับและในที่สุดพี่สิบก็ได้กางเกงเซตสะท้อนแบบครบเซตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเซตต่อไปที่พี่สิบ craft นะครับพี่สิบก็จะใช้เป็นในส่วนของตัวแร่ mithril เหมือนเดิมนะครับผมแร่ obsidian เหมือนเดิมนะครับแต่จะไม่ใช้ในส่วนของตัวแร่ที่เป็น Uranium นะครับผมจะไปใช้เป็นแร่อื่นแทนนะครับผมซึ่งพี่สิบอาจจะยอมแบบเพิ่มยอมใช้เป็นแร่ไฟเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะทำการทดลองให้ทุกคนดูนะครับผมยอมเสียสละไปเลยนะ โอเคครับพี่สิบทำการครับได้หลุด rate มาเป็นกางเกงนะครับผมไม่เป็นไรครับซึ่งข้อแตกต่างของชุดนี้กับชุดที่แล้วต่างกันยังไงครับชุดที่แล้วมันจะไม่มีในส่วนของตัว ชุดที่แล้วมันจะมีในส่วนของตัวสะท้อนจาก Uranium ใช่ไหมที่เป็นเผานะครับผมแต่ว่าชุดนี้มันจะไม่มีนะครับผมแล้วก็ชุดนี้มันจะได้ค่าพลังป้องกันที่มากกว่านะครับผมซึ่งเดี๋ยวพี่สิบให้ดูนะตอนนี้พลังป้องกัน30ใช่ไหมเดี๋ยวพี่สิบให้ดูกางเกงของที่เรา craft โดยใช้ Uranium นะครับผมถ้าเป็นกางเกงที่ craft โดยใช้ Uranium เนี่ยมันจะมี2 buff แต่พลังป้องกันมันจะน้อยกว่าครับผมก็คืออยู่ที่27นะครับผมแต่ว่าอันนี้จะเป็น30นะครับ แล้วเดี๋ยวพี่สิบจะทำการ craft เป็นหมวกแทนละกันนะครับผมเพราะว่าหมวกมันใช้แร่ค่อนข้างน้อยนะครับผมจะได้ไม่ต้องเปลืองในส่วนของตัวแร่นะครับผมแล้วก็พี่สิบจะติดก็คือติดสะท้อนไว้แค่อันเดียวก็คือเป็นชุดเกราะไปเลยละกันนะครับ มาเดี๋ยวมาดูครับผมครับได้เลย ก่อนที่เราจะไปวิจัยนะครับเรามาทำการเปรียบเทียบกันก่อนนะครับก็คือพลังป้องกันอันนี้จะอยู่ที่ 22% พลังป้องกันอันนี้จะอยู่ที่ 26% นะครับผมแต่ว่าอันนี้จะมีเลือด 45 เท่ากันเลือด 45 เท่ากันแต่จะไม่มี buff ในส่วนของตัวสร้างความเสียหาย 5% ที่เป็น AOE นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเลือด 45 สร้างความเสียหาย 5 นะครับเลือด 45 สร้างความเสียหาย 5 เหมือนกันนะครับเอ้ยทุกคนไม่เต็มว่ะ กางเกงไม่เต็ม พี่สิบอาจจะต้องคราฟกางเกงใหม่ใช่ไหมเนี่ย ก่อนนะครับ ถ้ากางเกงมันไม่เต็ม 45 เหมือนเมื่อกี้พี่สิบจะใส่ตัวเลขผิดพี่สิบอาจจะต้องคราฟใหม่ให้ทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ต้องขายทิ้งนิดนึงนะครับโอเคได้กางเกงมาพอดีเลยครับผมตั้งแต่คราฟแรกถือว่าโชคดีครับไม่เปลืองแร่ พลังป้องกันจะอยู่ที่ 26 นะครับผมลดลงมา1มั้งถ้าพี่สิบจำไม่ผิดนะครับผมแต่ว่าเราจะได้ในส่วนของตัวเนี่ยครับ5กับ45อันนี้มันเป็นเท่าไหร่อ่ะ43กับนี่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวพี่สิบจะขายมันทิ้งนะครับจะได้ไม่สับสนนะทุกคน โอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะครับผมพี่สิบจะใส่เป็นเซตสะท้อนก่อนแล้วกันนะเริ่มจากการใส่หมวกนะครับนี่ใส่หมวกอย่างเดียวนะแล้วก็ไปเดินให้เขาตีครับ ลดทีละ 8.5 นะครับทุกคนนี่เป็น damage เผา AOE บริเวณรอบนะครับ 8.5 นะครับ 8.85 โอเคเดี๋ยวพี่สิบจะทำการสวมใส่เสื้อเพิ่มขึ้นมานะครับมา แล้วเราลองไปเดินชนนะครับ 8.85 จะเพิ่มเป็น เท่าไหร่เอ่ย 14.14 นะครับ 14.14 ทุกคนนี่ แล้วเดี๋ยวพี่สิบจะทำการใส่รองเท้าเพิ่มไปด้วยนะครับผม นี่ขออภัยครับน่าจะใส่ผิดรองเท้า สะท้อนสะท้อน เราก็ต้องหารองเท้าที่เป็นรองเท้าสะท้อนเราเพิ่ง craft มาล่าสุดเนาะโอเคอ่ะ นี่ครับ จะอยู่ที่ 20.85 นะครับทุกคน 20.85 นะครับ ซึ่งทั้ง 3 ชุดมันมี buff เลือด 45 หมดเลยนะ แล้วก็มี buff สะท้อน damage 5% นะครับผม แต่เดี๋ยวพี่สิบจะลองถอดหมวกนะครับ ลองถอดหมวกให้ดูนะ แล้วก็ใส่เป็นหมวกที่เป็นหมวกสีแดงที่มีเลือดเท่ากันนะครับ แต่พลังป้องกันเยอะกว่านะครับผม แต่ว่าไม่มีในส่วนของตัวสะท้อนตัวเนี้ย เดี๋ยวดูว่ามัน damage เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง เมื่อกี้พี่สิบจำไม่ได้เท่าไหร่ 20.85 นะครับผม 20.85 ทำการถอดหมวก และทำการใส่หมวกแดงนะครับ 20 เป็นเพิ่มเป็น 21 ครับทุกคน เพิ่มเป็น 21 ครับ นี่ แล้วเดี๋ยวพี่สิบจะลองถอดกางเกงนะครับ ถอดกางเกงอันนี้ออกนะ กางเกงอันนี้มันบวกพลังป้องกัน 26 แต่ว่ามีสะท้อนนะครับ บวกพลังป้องกัน 26 แต่มีสะท้อน แล้วก็ใส่เป็นในส่วนของตัวกางเกงที่พลังป้องกัน 30 นะครับผม แต่ว่าไม่มีสะท้อนนะครับ 21.81 21.81 แป๊บนึงนะ 21.81 ใส่ถูกป่าวะ แล้วลองใส่เป็นแบบมีสะท้อน 21.81 21.29 ครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ สรุปได้ว่าการทดลองนี้นะครับ ไอ้แร่ Uranium ที่เป็นแร่สีเขียวนะครับ ทุกคนนี่แร่นี้นะครับ Uranium สีเขียวไม่ stack กันนะครับ ใช้แค่ชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งก็พอนะครับผม แล้วก็ไปเน้นในเรื่องของพลังป้องกันกายภาพครับผมให้เยอะที่สุดเลย ถ้าเรายิ่งใส่พลังป้องกันเยอะนะครับ มันก็จะยิ่งสะท้อนแรง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่สิบจะลองใส่เป็นชุดอื่นๆนะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีลดเลือด 15% อ่ะ แต่พลังป้องกันมันเยอะใช่ไหมปึ๊บ ใส่กางเกงนะ แต่สะท้อนยังเป็นอันเดิมนะครับ สะท้อนยังเป็นสะท้อนชุดเดิมนะครับ เดี๋ยวพี่สิบขอเปลี่ยนกางเกงนิดนึงนะ แล้วเราลองให้มอนโจมตีนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะ ไอชุดเกราะพวกเนี้ย เห็นไหม พลังป้องกันมันเยอะมากครับ 150 กว่า มันกระโดดมาเยอะครับ นี่โดนที่กระโดดไปเป็น 28 เลยครับ กระโดดไปเป็น 28 เลย ทั้งที่ชุดเกราะพวกเนี้ยครับ ไม่ได้มีในเรื่องของตัวอะไรนะ สะท้อน damage นะครับผม แล้วก็ มีแถมยังมีการลดเลือดตัวเองอีก 15% ด้วยนะครับผม อันนี้จะลดเลือด 10% มั้งนี่ ลดเลือดตัวเอง 10% ครับ นี่ ลดเลือดตัวเองเท่าไหร่วะ พี่สิบดูก่อน นี่ครับ ลดเลือดตัวเอง 10% ครับ ถ้าไม่ลดเลือดบอกเลยสะท้อนแรงกว่านี้ เพราะฉะนั้นก็ตามสรุปครับผม ในส่วนของตัวแร่ Eye ore นะครับ ก็นี่เลย เราสามารถ stack ได้ครับ ในส่วนของตัวแร่ Uranium นะครับผม ไม่สามารถ stack ได้นั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นใช้ครับเพียงแค่อุปกรณ์ชิ้นเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับผม และถ้าหากใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอที่มีสาระดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพี่สิบกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย ยาฮู